ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดค่ะตรวจติดตามโรงพยาบาลศรีธาตุทดสอบความพร้อมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสามารถส่งต่อไปยังประชาชนต่อการปรับเปลี่ยนการป้องกันดูแลรักษาโควิด -19 ค่ะหลังจากการตรวจหาเชื้อด้วย ATK แทน PCR และใช้การรักษาตัวที่บ้านหรือ IH สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไม่มีอาการเพื่อเตรียมรับมือกับโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นค่ะ โดยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้ติดตามอาการคนไข้ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านทางออนไลน์ซึ่งผู้ป่วยที่บ้านต้องสื่อสารกับโรงพยาบาลวันละ2ครั้งเจ้าหน้าที่ได้สอบถามข้อมูลระดับอุณหภูมิออกซิเจนในเลือดการเต้นของหัวใจและสอบถามเพิ่มเติมถึงอาการเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะเปิดเผยว่าตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้เน้นย้ำการดูแลผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการเลยซึ่งก็จะเน้นไปที่ Home Isolation วันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด่านหน้าซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของจังหวัดอุดรธานียังทรงตัวอยู่ในลักษณะค่อนข้างสูงเน้นไปยังการควบคุมพื้นที่ควบคู่ไปกับการตรวจค้นหาเชิงรุกและรักษาโดยที่อำเภอศรีธาตุการฉีดวัคซีนของประชาชนถือว่าอยู่ในลำดับต้นๆของจังหวัดมีการให้ความร่วมมือในการดูแลตนเองเป็นอย่างดีเยี่ยมเรื่องของ Home Isolation ได้รับรายงานจากทุกอำเภอว่ามีปัญหาอยู่บ้างในช่วงแรกที่พี่น้องประชาชนมีความวิตกกังวลซึ่งจังหวัดได้วางมาตรการร่วมกับชุมชนทำให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นหลังจากปฏิบัติตามมาตรการนี้มาร่วมเดือนยังไม่พบความผิดปกติจนน่ากังวลแต่อย่างใดค่ะ
จริงๆ เรื่องแนวทางการดูแลผู้ป่วยโควิดตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้เน้นย้ำในวันนี้สำหรับกรณีผู้ป่วยที่ เป็นผู้ป่วยสีเขียวหรือแทบจะไม่มีอาการหรือไม่มีอาการเลยเนี่ยก็เน้นในเรื่องของ Home Isolation นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของจุดเน้นแต่ว่าที่เดินทางมาวันนี้ก็คือ ก็จริงๆก็เดินทางออกมาเรื่อยๆเป็นวงรอบอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้ออกมาเยี่ยมการปฏิบัติมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านหน้าก็คือโรงพยาบาล ตามอำเภอต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีแผนออกไปทุก